สวัสดีครับ พบกับพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่อง Meetang Chanel กันอีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับแบบนี้ไม่เจอเพื่อนๆหลายๆวันคิดถึงเพื่อนๆไหมครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เพื่อนๆก็ระวังสุขภาพนะครับฝนตกทุกวันเลยครับเนี่ย
ป๊าป๊าก็มีบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ยครับวันนั้นหน้างานมันค้างไงครับวันนี้ต้องทำให้จบนะครับ ก็วันเดียวรู้เรื่องเลยครับเนี่ย มีไข้ไอจามมาครบเลยครับเนี่ย
ค่ะเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเราต้องหาวิธีป้องกันเอานะคะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนเข้าสู่ช่วงเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้กันดีกว่านะครับหม่ามี้ครับ
ได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้หม่ามี้มีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนครับ
จะเรียกว่าอะไรนะไก่ทอดมะนาว
ไก่ซอสมะนาวเหรอครับ
ใช่
ใช่เมนูที่เป็นไก่ทอดแล้วมีผัก
ใช่
รอบๆไก่ไหมฮะ
คะน้าคะน้าทอด
คะน้าทอดแล้วมีน้ำราดใช่ไหมฮะน้ำมะนาวใช่ไหมครับ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นซอสใช่ไหมฮะโหนี่เมนูเนี้ยป๊าป๊าเป็นเมนูที่ป๊าป๊าทานผักได้เป็นเมนูแรกในชีวิตเลยนะโอ้โหชักอยากทานแล้วสิครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหตุขอเหตุผลนะครับว่าข้อดีของเมนูนี้คืออะไรครับ
ก็ผักคะน้าเนี่ยปกติเอามาทำอาหารอะไรอะเด็กๆก็จะไม่ชอบว่ารสชาติของเขาออกจะขมนิดนึงแต่มันมีประโยชน์แต่พอเวลามาทอดแล้วความขมของเขาอะจะไม่มีเด็กๆเขาก็เลยทานแบบอร่อย
เป็นเมนูที่สามารถทำให้เด็กๆทานผักได้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะคะน้าเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะบรอกโคลี่คะน้าอะไรที่มีรสขมหน่อยๆอะค่ะจะมีประโยชน์ก็พยายามหาอะไรที่แบบว่าให้เด็กๆทานง่าย
ก็จริงๆนะครับป๊าป๊าก็ทานเมนูผักเมนูแรกในชีวิตก็เมนูนี้เลยแหละครับ
ค่ะ
เอาละครับแล้ววันนี้พร้อมจะโชว์ฝีมือให้เพื่อนชมหรือยังครับ
พร้อมนะคะ
แล้วเพื่อนๆครับพร้อมจะรับชมหม่ามี้หรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตามมารับชมพวกเราครอบครัวตัวกลมได้เลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
หม่ามี้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาลุยกับเมนูไก่ซอสมะนาวกันดีกว่าครับหม่ามี้ครับ
ค่ะ
วัตถุดิบที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีคะน้านะคะเราจะใช้ส่วนใบนะคะแล้วก็จะเป็นไก่สับหรือไก่ปั่นแล้วแต่นะคะของเราจะใช้ส่วนอกนะคะเอามาปั่นให้ละเอียดค่ะแล้วก็จะมีรากผักชีกับกระเทียมนะคะบางบ้านก็จะใส่พริกไทยแต่ว่าเราทำให้เด็กๆทานเราก็จะไม่ใส่พริกไทยค่ะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบอันนี้เป็นเกล็ดขนมปังแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงปรุงรสของทิพรสค่ะ
พระเอกของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนซอสตัวนี้นะคะเราจะใช้น้ำสลัดนะคะไข น้ำตาลเพราะว่ารสชาติเขาจะกลมกล่อมพอดีอยู่ แต่ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเข้าไปเพิ่มได้ค่ะ
ใช่
เพราะว่าแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราอย่างที่รู้กันอยู่นะคะ เมนูง่ายๆใครก็ทำได้จะไม่ทำอะไรที่ยุ่งยาก
ถูกต้องครับ
บางบ้านเขาจะผสมแบบ น้ำราดนี่นะคะเองนะคะ แต่ของเราเลือกเมนูง่าย
ตรงกับคอนเซ็ปต์
ๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ป๊า อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เราใช้กรรไกรนะคะซอยให้เป็นเล็กๆถี่ๆเลยนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเอาไก่ที่ปั่นละเอียดแล้วนะคะ หม้ออเนกประสงค์นี้ของเราใช้ได้ทุกงานเลยนะคะ
อันนี้คือป้าซอยไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะซอยเล็กๆเล็กที่สุดเลยนะคะ
ได้ครับด้วยความยินดีครับ
ก็ รากผักชีกับกระเทียมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสพริกรสนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เองค่ะผงปรุงรสของพริกรสเขาจะเข้าที่อยู่แล้ว แต่ถ้าบ้านไหนชอบรสหวานก็เติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ อันนี้เองค่ะ
กับป้าเมนูนี้มันยากตรงกับป้าทำเลยครับผม
แล้วเราก็ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปนิดนึง
อุ้ย แรงไปเป็นไรไหมครับแบบนี้โอเคไหมครับหรือว่าละเอียดได้พอ
ค่ะ ค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปในตัวเนื้อไก่นะคะ เพื่อเวลาเราไปทอดนะคะเราจะได้ฟูขึ้นมา เนี่ยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ระหว่างที่เราคลุกเคล้าก็ค่อยๆนะคะ ไม่ต้องใส่ไปทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะหนืดมากไป นี่ค่ะ เข้ากันคนให้เข้ากันเลยนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อน
อืม
เนี่ยค่ะ พยายามคนให้เข้ากัน ได้ที่แล้ว ค่อยคนนะคะ นี่ค่ะ แล้วพอเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาชุบกับเกล็ดขนมปัง ลองคลุกเคล้าให้เข้ากันมันถึงต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วมันจะเนี่ยทำลำบากไม่เห็นมือเลยค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ เดี๋ยวจะโดนดราม่า
เพื่อสุขอนามัย
ค่ะ ป๊าเอาผักใส่จานน้อยเลยค่ะ
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาถาด คลุกกับเกล็ดขนมปัง เนี่ยค่ะ มันก็จะได้เป็นข้นๆหน่อยนะคะแม่ เวลาทอดแล้วเขาจะได้แบบว่าติดกัน พอได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ จับมาหนึ่งก้อน ป๊าเทเกล็ดขนมปังใส่
ได้เลยครับแบบนี้ เยอะไหมครับ
เทเยอะค่ะ
พอแล้วพอแล้วครับ
พอก่อนค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เขาเป็นก้อนเนี่ยค่ะ ตัวเกล็ดขนมปังเขาก็จะทำให้ เจ้า เนื้อไก่ของเราเวลาไปทอดน่าทานขึ้นมาเยอะมาก เด็กๆก็จะชอบ เดี๋ยวหลังจะทำอะไรที่เป็นเมนูปลาบ้างเพราะบ้านนี้ทานปลายากมากเลย นะคะ วันนี้เราจะใช้หม้ออบลมร้อนในการทอดนะคะแม่ๆเพื่อว่า
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่มีไขมัน จะรีบออกกรอบเนี่ยค่ะ เราก็ทำเป็นแผ่น นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ในหม้ออบลมร้อนกันค่ะ ได้แล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในหม้ออบลมร้อนกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีก10 นาทีเรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง สวยมากเลยค่ะ
ป้าขอชมใกล้ๆครับ โอ้โหแบบนี้ครับ
กันนะ
โอ้โห
เก็บก่อน
โอ้โหร้อนนะครับแบบนี้ โอ้โห
นี่ค่ะ สวยไหมคะ
ที่เรานำไก่มาคลุกขนมปังนะครับแล้วมาทอดในหม้ออบลมร้อนแล้วจะได้ไก่ในสภาพนี้ใช่ไหมครับแบบนี้
ค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆครับน่ารับประทานมากๆนะครับเนี่ย
แล้วก็ไร้น้ำมัน เพราะเขาจะรีบแล้วน้ำมัน
โอ้โห เรียกว่าดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
นี่น่าเชื่อถือมากเลยครับแบบนี้
ค่ะ
อย่างภัตตาคารเนี่ย แล้วยังไงต่อครับเนี่ยแบบนี้ครับ
ทีนี้ต่อไปเราก็เอาคะน้าเนี่ยนะคะมาทอดในหม้ออบลมร้อนเพื่อที่ว่า ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ
อ๋อทอดในหม้ออบลมร้อนนี่เลยใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
ใช่แม่บ้านยุคใหม่แบบ ง่ายๆค่ะ
โอ้โหจะทำได้ขนาดนี้นะครับแบบนี้ครับ
นี่นะคะ ใช่แล้วก็ตั้งเวลา ค่ะ ประมาณ5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เดี๋ยวดูกันครับ
เรามาดูกันนะคะ ว้าว ได้แล้วค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวป้าเก็บให้นะครับ เดี๋ยวป้าขอชมใกล้ๆเลยนะครับแบบนี้ครับ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โห นี่คือคะน้าที่เราใส่หม้ออบลมร้อนเมื่อกี้ใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับแบบนี้ครับ
ไว้ยกไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวป้าถือครับมา
ร้อนนะคะ
หม้อเราดีครับอย่างนี้ครับ โอเคครับครับ
เราก็วางผักให้สวยงาม
โอเค
ก็ไก่
ป้าขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับแบบนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ไก่มันสวยมากเลยค่ะ วางไว้บนนี้
อู้
เสร็จแล้ว อันนี้จัดจานไม่เฉยนะคะ แต่เด็กๆน่าจะไม่ค่อยชอบ
แสดงว่าวางท็อปปิ้งใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ทานแล้วมันเข้ากันมากเลยนะคะ เปรี้ยวนิดหวานหน่อย
อืม โหดูแบบ นี่ฮะนึกถึงตอนสมัยป้าเป็นเด็กนะครับนี่เป็นเมนูโปรดกับป้านะไก่มะนาวเนี่ย นี่เป็นเมนูที่ป้าทานผักได้เมนูแรกเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็นี่ค่ะ
อืม
ง่ายๆบีบเลยนะคะ
แม่บ้านยุคใหม่ครับ
สวยงาม นะ สวยนะจ๊ะ
โอ้มันจะดูไม่สวยแบบนี้เนี่ยแหละ มันเป็นงานศิลปะครับ
ป๊าป๊าไปหยิบช้อนมาไป
โอ้ยได้เลยครับแบบนี้ขอชมอีกนิดได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวป้าขอตัวไปหยิบช้อนก่อนนะแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้แต่ไม่ทัน
อืม
สีสัน นี่ค่ะแม่ น่าทานมากเลยนะคะ ถ้าบีบให้สวยกว่านี้ ไก่เนี่ยมันจะกรอบมากเลยนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยจะไม่มีรสชาติขมของคะน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆทานเนี่ย เด็กๆจะติดใจมากเลยนะคะ ถ้าแม่ๆคนไหนสนใจเนี่ยนำสูตรของครูไปปรับใช้ได้นะคะ ไก่ของครูก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้ใส่พริกไทย เพราะว่าถ้าเด็กๆทานเข้าไปอ่ะพริกไทยอ่ะก็กลัวว่าเขาเผ็ดแต่เขาจะไม่อยากทานอีกอะค่ะ ถ้าแบบนี้นะ น่าทานแน่เลย เด็กๆชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ เกล็ดขนมปังอ่ะ พอเวลาเราเอามาชุบ เวลาเรามาชุบกับไก่ใช่ไหมคะ เขาจะทำให้เนื้อไก่อ่ะน่าทานมากเลยนะคะ มันจะช่วยทำให้เนื้อไก่อ่ะน่าทานมากขึ้น ปกติถ้าเราทอดปกติใช่ไหมคะ มันจะไม่ค่อยฟูไม่ค่อยกรอบ แต่พอมาใส่เกล็ดขนมปังไปอ่ะ จะดูชิ้นใหญ่ฟูแล้วก็กรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะแม่
มาแววมาแวว นี่ครับได้ช้อนนะครับแบบนี้ครับ
เรามาชิมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนชิมนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมใกล้ๆดีกว่าครับว่าหน้าตาของเมนูไก่มะนาวของหมามีครับน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับเนี่ย
มันไม่น่าเชื่อถือซอสเลย
นี่นะครับเพื่อนๆครับ ตาวาง อุปกรณ์สักครู่นะครับ นี่ครับ ไก่มะนาวฝีมือของหมามีนะครับโดยใช้ วัตถุดิบง่ายๆนะครับเนี่ย แค่หม้ออบร้อนๆที่ทำได้ขนาดนี้นะครับเนี่ย
ค่ะ
เป็นเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้จริงครับเนี่ย
เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
โอ้โห นะฮะป้าขออนุญาตเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นเมนูขวัญใจป้าตอนป้าเป็นเด็กกันนะแบบนี้นะ โอ้ ไม่เกรงใจนะเอาเลยครับ โอ้โหกรอบ กรอบจริงๆครับเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ อย่าง
ซอส
นะฮะนี่ครับปึ๊บ นี่ครับ ทานคู่กับ คะน้าทอดของมีนะครับนี่นะครับเพื่อนๆชมใกล้ๆครับ อือหือ หอมน่ารับประทานมากเลยครับเนี่ยไม่เกรงใจแล้วนะเอาละฮะ อื
เป็นไงบ้าง
อหือ
ลองบ้าง
อร่อยมากๆเลยครับหมอมี
อืม กรอบนะคะ
โอ้โหกรอบกรอบหอมด้วย
แล้วก็หอมรากผักชีกับกระเทียม
เนี่ยทานคู่กับผักคะน้าทอดครับมันจะหอมมากๆเลยครับแบบนี้ครับ
หอมมากเลยแล้วก็ราดซอสเข้ากันไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม แล้วก็เพิ่มมะนาวสำหรับผู้ใหญ่นะคะ มันก็จะจับตัดเลี่ยนนะคะ
นี่เลยครับ นี่ฮะ
อืม อร่อยตรงมะนาว
ที่เป็นพระเอกนะครับเพราะว่าผักคะน้าทอดนะครับจะทำให้เด็กๆสามารถทานได้ด้วยความอร่อยครับทานผักง่ายขึ้นแน่นอนครับเนี่ย
ใช่แต่กูชอบมะนาว
อื้อหือหอมมาก
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไม่เลยมะนาวเลยเนี่ย
นี่ขนาดเป็นหวัดนะครับแต่ไม่มีผลครับเรื่องชิมเนี่ยได้หมดครับ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ขออนุญาตอีกคำนะครับแบบนี้ครับ โอ้เราทานได้จนแบบ
สำหรับ สำหรับวันนี้ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็เหมือนเดิมนะคะ ID เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook คุณเมย์ Baby Home นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์มีกาเชฟมี อะไรนะ ตัวนี้นะคะ
ผมรู้ครับรู้ครับ
ทิพรสผงปรุงรสทิพรสค่ะถ้าใครสนใจนะคะมีหม้ออบลมร้อนมี อะไรนะกระทะมินิมอลนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืม ID เข้ามา
นี่ครับนี่
<laughs> ทุกอย่างที่อยู่ในคลิปนะคะแม่ๆคนไหนสนใจก็ ID เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนและครั้งหน้านะคะคุณครูจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากนะคะบ๊ายบายค่ะ